สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี นะคะ กับดาวโจนส์เช้า 28 กับ 29 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะสำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่นก็คือ 8 กับ 6 ตัวรองก็คือ 3 กับ 1 นะคะ 80 81 83 84 86 85 86 เด้อ 60 61 63 65 68 38 18 15 6 9 3 แล้วก็ 360 จับคู่ก็ 81 18 86 68 83 38 1661 นะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 5 2 กับ 4 ก็ 10 11 12 14 15 17 19 50 51 52 53 55 57 59 14 2 4 5 1 2 5 1 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ จับคู่ก็ 1 2 2 1 1 4 4 1 1 5 5 1 4 5 5 4 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเนาะ อย่าลืมมาซื้อด้วยกันเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลง ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ